เที่ยวระยอง 2 วัน 1 คืนแบบไม่เหมือนใคร ชมวิวระยองแบบ 360 องศา นอนเต็นท์ริมทะเลสาบกินป๊อปคอร์นเมเจอร์
สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมแวนเฮลซิงอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงและอยู่กับทีมงานที่ชอบแกล้งผมมากๆเลยนะครับเนี่ยพาผมมานี่ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับอันนี้เรามาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยว แต่เราจะไม่เที่ยวแบบธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เราต้องเที่ยวแบบตามหมุดละติจูดลองติจูด
โอ้โหแล้วมีงบเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้เราแบบอยากเปย์พี่แวน
เฮ้ย เป็นหมื่นเลยเหรอ แปลว่าทริปนี้นี่คือกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบคนรวยเหรอ
ใช่แถมมีคนเลี้ยงด้วย
เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ขอบคุณครับพี่ LINE MAN ฉลองครบ 77 จังหวัดทั่วไทยกับป๊อปคอร์นซิปล็อกเมเจอร์แค่ 77 บาทแค่สั่งผ่าน LINE MAN ส่งฟรี 5 กิโลเมตรแรก อร่อยแล้วทริปนี้ไปกันเลยไหม โอ้หมุดแรกของเรานี่น่าสนใจนะครับผมเป็นคาเฟ่สไตล์ดูมินิมอลนะครับชื่อว่า Mama Don't like Espresso Bar and Bake Lab ครับผมเลือกร้านได้ดีนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกาแฟข้างในกันดีกว่านะ เมนูของเรามาแล้วจ้ามาเดี๋ยวมาชิมกัน
เดี๋ยวลืมอะไรหรือเปล่าพี่แวน
ไม่ลืมนี่ มีกาแฟมีขนม
อย่าลืมสิ
ตายแล้วลืมได้ไงเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันนี่อันนี้เป็นตัว House Blend ที่ทางร้านคั่วเองนะครับ โอ้ความเป็นเอธิโอเปียออกมาชัดเจนมากๆครับ ดีมากครับทุกอย่างลงตัวมากไม่หวานเกินไปต้องบอกเลยครับว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือเขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็2ตัวนี้ครับเป็นกาแฟที่ทางร้านแนะนำมาครับว่าห้ามพลาดเลยครับก็คือตัวนี้ Dirty แล้วก็ Peachino ครับ ตัวเนื้อของนมนะครับมีความหนาแน่นแล้วก็มีความหอมนวล ส่วนตัว Peachino นี่ก็หอมพีชมากๆเลยครับผม ได้กลิ่นพีชชัดมากเลย
ทำไมครับพี่
ก็ว่าพีชมันชนจมูกแล้วนะเห็นไหม แห้งเหมือนกันนะเนี่ย ที่ร้านนี้นะครับก็มีทั้งโซน indoor outdoor นะครับใครที่มีน้องหมาน้องแมวก็สามารถพามาที่คาเฟ่แห่งนี้ได้เหมือนกันนะข้างหน้ากาแฟ แต่ข้างๆแกเป็นเราได้ปะ
君の虜になってしまう。
มันแถวนี้เหรอพี่เฮ้ยเราหลงวะเนี่ย
ไม่หลงไม่หลงตามหมุดเลยค่ะตามหมุดเลย
และนี่คือมาทำอะไรนะ
ชมวิวค่ะ360องศา
360เลยเหรอขี้โม้เปล่าไปถึง180แมวนะ เราอยู่ไหนกันเนี่ย
พี่แวนอย่าลืมป๊อปคอร์น
โอ้ นี่ไง มาทำอะไรที่นี่เนี่ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ที่นี่เขาทำอะไรกันครับพี่
ที่นี่เป็นสนามโดดร่มครับ ชื่อว่า Drop Zone Thailand ครับ อยู่ที่จังหวัดระยอง
มีอย่างเดียวเลยพี่
มีอย่างเดียวครับ
แปลว่าผมต้องมาโดดร่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่แบบนั่งคาเฟ่แล้วก็มองวิว360ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ 4 กิโลครับข้างบน
ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงพี่ขึ้นไปข้างบน
มันบินได้ครับ ไม่เสียวครับ รับรอง
พี่ก้องครับที่นี่นี่เปิดมานานหรือยังครับพี่
ครับ เปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่ผ่านมาครับ ที่เราจะมีบริการทั้งหมด 3 แบบครับ 1 ก็คือ tandem ที่คุณแวนกำลังจะขึ้นไปโดด
ครับ
แบบที่ 2 ก็คือเป็น fun jump ก็คือสำหรับนักโดดที่มี license แล้วก็มาโดดเล่นที่นี่ได้ และแบบสุดท้ายก็คือของเราเนี่ยพิเศษตรงที่เราออกแบบมาเพื่อให้เป็นโรงเรียนได้ โรงเรียนสอนกระโดดร่ม อันนั้นก็เป็นบริการอันที่ 3 ของเรา
มาคุยกันในเรื่องของความปลอดภัยครับพี่ก้อง
จริง ๆ แล้วของเราเป็นสนามกระโดดร่มใหม่ก็จริง แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราใช้มาตรฐานแบบอเมริกานะครับร่มของเราเนี่ยมันจะมีร่มหลัก main canopy มันจะถูกกางขึ้นมาตอนที่ instructor ดึง หากว่าเกิดเหตุขัดข้อง เรามีร่มอีกตัวอยู่ร่มสำรอง เป็น reserve canopy แล้วก็ความปลอดภัยชั้นที่
ครับผม
3 คือของเรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า AAD เป็นตัวกางร่มอัตโนมัติ ถ้าตกลงมาแล้วร่มมันยังไม่ถูกกางสักทีที่ความสูงที่ถูกกำหนดไว้นะไอตัวนี้มันจะกางร่มอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นความปลอดภัยถึง 3 ชั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
อันดับต่อไป instructor เราคือคนที่จะดึงร่มอันนี้ทั้งหมดทุกคนหมื่นกว่าจัมป์ขึ้นไปทุกคนครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนี่สบายใจได้ครับลำดับที่ 3 ก็คือเรื่องเครื่องบินของเราเครื่องบินของเราเนี่ยสั่งป้ายแดงมาจากอเมริกา แล้วก็เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการกระโดดร่มโดยเฉพาะ อันดับที่ 4 คือสนามลงร่มของเราใหญ่ที่สุดในอาเซียน 200คูณ200ครับก็คือ 40,000 ตารางเมตร เทียบง่ายๆคือ 2 สนามฟุตบอล สนามโดดร่มของเรา Drop Zone Thailand เนี่ยครับถูกสร้างด้วยคนไทยนะครับคนไทยเป็นเจ้าของทั้งหมด 100%ครับ
มาอุดหนุนกิจการคนไทยกันครับผม
ครับ
เริ่มจากผมก่อนเดี๋ยวผมทดสอบให้
ได้ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ครับ
โอเคครับ
<laughs> เสียงไม่สู้เท่าไหร่ ลองดู
เป็นไงบ้างครับพี่แวน
สนุกมากครับสนุกมากฮะก็ผมว่าคนที่ชอบเรื่องความเร็วเนี่ยถูกใจเลยครับถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่พี่อยากจะมาที่นี่เนี่ยแนะนำยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ มาได้เลยครับ เดือนหน้าเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษเดือนกุมภาพันธ์
ใครที่อยากจะดูโปรโมชั่นอยากจะมาที่นี่นะครับก็ตามมาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ได้เปิดโลกมากๆครับผมคุณผู้ชมก็มาเปิดโลกที่
ยินดีครับ
Drop Zone กันได้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่หมุดต่อไปของเราเลยดีกว่านะ และพิกัดที่ 3 ก็พาเรามาอยู่ที่เขาจุกฟาร์ม3หนุ่มนะครับผมอันนี้คือเดี๋ยวเรานอนนี่ใช่ไหม
พี่แวนนอนนี่ค่ะ
ครับแล้วไปนอนไหนกันนะถ้างั้นพูดอย่างนี้
เดี๋ยวเรานอนที่บ้านพักส่วนพี่แวนนอนที่นี่คนเดียว
นี่ละเงา นี่คือเงาไหนบอกกินหรูอยู่สบายไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี signature อย่างหนึ่งของที่นี่เขาจะพาเราไปดูพระอาทิตย์ตก
โอ้น่าสนใจนะเนี่ย ว่าแล้วครับ ว่าต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างหนึ่ง ทีมงานให้ผมเนี่ยไปเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินมานะครับซึ่งดูเหมือนว่าต้องลงแพเปียกอันนี้ไป ไปดูกัน ครับพี่ออกเรือเลยฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งไปพี่ ภารกิจเสร็จเรียบร้อย <laughs> กลับไปที่พักของเรา ทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกางเต็นท์รอแล้วก็เตรียมกับข้าวไว้ให้ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีหรือเปล่า พริกอันนี้หน่อยครับเดี๋ยวมันไหม้อย่างที่บอกครับว่าเราไปทำภารกิจเก็บตะวันกันมาแล้วครับทีมงานก็จะทำกับข้าวให้เรากินนะเดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายของเราในทริปนี้กันดีกว่าครับผมใช้เงินไปทั้งหมด 14,300 บาทนะครับผม สะใจจริงๆทริปนี้ทีมงานจ่ายให้สบาย คุณผู้ชมอยากเห็นผมไปเที่ยวเนี่ยทำอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับอยากให้ทีมงานเลี้ยงก็บอกผมได้และที่สำคัญครับทริปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Popcorn Ziplock Major และ LINE MAN มากๆเลยนะครับผมที่สนับสนุนทริปนี้ของเรา
ลูกค้าใหม่ครับ ใส่โค้ดป๊อปคอร์น77 ซื้อ 1 แถม 1 จากปกติ 154 จ่ายเพียง 77 ลูกค้าเก่าใส่โค้ด IMMPCM30 ครับ ลดทันที 30 บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำ 200 บาท
สั่งซื้อกันได้เลยที่ LINE MAN นี่เขาฉลองครบ 77 จังหวัดของ LINE MAN นะครับผมสั่งซื้อได้กันเลยทุกจังหวัด 77 บาทเท่านั้นเองสั่งมากินแบบผมก็ได้นะครับอร่อยมากๆเหมือนกินอยู่หน้าโรงหนังเลยโอเควันนี้ผมขอตัวกินหมูกระทะแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยเจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย ว่าแต่ ช้อนกับตะเกียบผมอยู่ไหนครับ